คนเราอะเตือนให้ตายห้ามยังไงถ้ามันจะไปมันจะเอาก็ปล่อยเขาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงนะครับทุกๆคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์เชิงบวกเชิงลบในโซเชียลอะเรานำมาแจ้งเรียนพี่พีเคหมดใช้คำนี้ได้เลยตูมแบบตูมกล้าพูดเลยพี่ตูมแบบปากเปียกปากแฉะมากกับไอ้แบบอย่าพึ่งพูดอย่าพึ่งรีบไม่ต้องบอกก็ได้ว่าบินไปไหนไม่ต้องไม่ต้องอัปเดตก็ได้เพราะว่าคนจับตามองคุณอยู่ทุกๆขณะจิตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นน่าจะเป็น first gate ด่านแรก
อ่า
ด่านแรกตั้งแต่แบบแถลงหย่าจนกระทั่งเปิดตัวก็คืออยู่ทุก moment เพราะว่าเราทำรายการด้วยกันตอนเช้าครับ
เราเป็นห่วงเขาขนาดไหนกับเรื่องที่เกิดขึ้นคะ
นิดนึงครับจริงๆตูมไม่ค่อยห่วงมากพี่พีเคเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะเออมันมันมันสิ่งที่เขาทำเขาน่าจะคิดมาดีแล้วก็เลยแบบส่งแค่กำลังใจแต่ว่าความเป็นห่วงให้เป็นเป็นหน้าที่ของครอบครัวเขาดีกว่า
จริงๆเรื่องอะไรที่เราแบบรู้สึกอยากจะเตือนพี่คนนี้มากที่สุดเลย
แต่บาง
อืมจริงๆดาด้าเขาก็เตือนไปเยอะแล้ว <laughs> จริงๆตูมไม่กล้าเตือนหรอกครับตูมไม่กล้าเตือนหรอกครับเพราะว่าตัวตูมเองก็ไม่ได้แบบเป็นเด็กที่ perfect อะไรอย่างเงี้ยครับมีแค่ส่งกำลังใจดีกว่าแต่ว่าจะไปเตือนเลยอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าแต่แค่เป็นห่วงเฉยๆมากกว่าครับ
อะไรห่วงมากที่สุดอะอะไรที่ห่วงมาก
ก็เรื่องที่ทุกคนเห็นนะครับผมก็น่าจะห่วงเรื่องแบบเรื่องสภาพจิตใจเรื่องการคบหาคนมากกว่าครับผม
อย่างอย่าง
อย่างเราให้กำลังใจเขาว่ายังไงคะ
เออ <laughs> ก็มีแบบมีให้กำลังใจเชิงแบบว่าจิกกัดมากกว่า <laughs> ตูมน่าจะแบบเพราะว่าจริงๆตูมว่าพี่อย่างคนอย่างพี่พีเคอะครับถ้าไปพูดแบบ soft ๆพูดแบบธรรมดาเขาไม่ฟังหรอกครับต้องพูดให้เขาแบบ ตื่นหน่อยเฮ้ย brother wake up please
อันนี้เราให้เขาตื่นเราบอกเขาไปว่าไงเคยบอก
ประมาณนี้ ก็ก็ก็บอกไปว่าแบบจริงๆแล้วถ้าสภาพจิตใจยังไม่หนักแน่นก็อย่าเพิ่งจะไปหาใครมาเป็น ตัวทดแทนนะคือตุมตุมบอกเขาไปแบบนี้ตรงๆมากกว่าแต่ว่า ตุมคิดว่าพี่พีเคเขาก็ให้เหตุผลมาว่าเขาอยู่คนเดียวไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็แต่เราก็จะสวนกลับไปว่าพี่มนุษย์ทุกคนเกิดมาคนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะเป็นอะไรแบบนี้มากกว่าครับ
แล้วแล้วตอนที่เจอเขาเขาหนักแน่นยัง
เอ่อล่าสุดเจออาทิตย์ที่แล้วครับก็เขาเพิ่งเปิดตัว
เป็นไงบ้างคะกับรัก
เราบอกว่าอย่าเพิ่งมีใครตอนนี้เพราะยังเป๋อยู่แต่เขาเปิดตัวไปแล้ว
คือเตือนไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาคือ story พร้อมเชิ้ต <laughs> เราก็เราก็เลยไม่รู้คือจริงๆตูมกับพี่ด้ามีการปรึกษากันตลอดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตูมจะฝากเตือนไปผ่านพี่ดาด้าเพราะพี่พี่ดาด้ากับพี่พีเคเขาเติบโตมาด้วยกันแต่ตูมเป็นรุ่นน้องเพิ่งอยู่ในตึกไม่ถึงสิบปีตูมจะไม่ค่อยกล้าแบบไปบอกเขาว่า จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาด้วยแหละแต่เพียงแค่มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาเอามาแชร์กับทุกๆคนมากกว่ามันเลยทำให้เราไม่กล้าออกความคิดเห็นเยอะแต่ส่วนตัวแล้วก็อยากให้เขามีสติในทุกขณะจิตในการใช้ชีวิตนะครับ
จริงๆแล้วว่าพี่เราไวไหมคะเพราะว่ายังไม่ถึงไม่กี่วันเองก็เปิดตัวใหม่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไวไหม
ก็ก็ทุกคนคิดว่ายังไงครับ
ไวค่ะ
ตูมคิดเหมือนกับทุกคนครับตูมคิดเหมือนกับทุกคนครับตูมก็รู้สึกว่ามันมันไวไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดมันใช่คือตูมเชื่อว่าทุกๆทุกๆการเลิกลาทุกๆคนบาดเจ็บหมดใช่ไหมครับและทีนี้เนี่ยทุกคนต้องการที่จะเดินหน้าต่อแล้วก็ move on เพราะฉะนั้นเนี่ยการ move on ของแต่ละคนไม่เหมือนกันคนบางคนเนี่ยสละโสดปุ๊บเอ้ยพอได้โสดปุ๊บ move on ก็คืออยู่คนเดียวมีความสุขกับชีวิตโสดแต่บางคนพอแบบเลิกปุ๊บฉันต้องมีใครคนใหม่เลยทันทีฉันอยู่คนเดียวไม่ได้คือเราต้องยอมรับว่าสภาพจิตใจของแต่ละคนความหนักแน่นมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วตูมก็ไม่สามารถไปตัดสินได้ว่าทำไมถึงรีบมีเราทำไมถึงไม่อยู่กับตัวเองบ้างเพราะว่าเขาอาจจะลองอยู่กับตัวเองแล้วอยู่ไม่ได้ก็ได้
อย่างน้องเอง
อย่างอย่างกับมิเรียนนะคะเขาเปิดตัวแล้วแหละเอ่ยชื่อได้เรามองว่ายังไงเอ่ยกับคนเนี้ย
โอ้ย
กับพี่ชายเราน่าจะแบบดูแลกันได้ไหม
คือจริงๆต้องบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ตูมตกใจตรงที่เขาเปิดตัวกันกลางคืนวันอังคารแล้ววันพุธเขามาจัดรายการแล้วมาเลยด้วยกันเลยเราก็อ๋อเออกูต้องยังไงต่อว่าอะไรอย่างนี้
เป็นเป็นการมาแนะนำไหมคะหรือว่า
เขาน่ารักไหมเขาน่ารักไหม
น่ารักนะครับเขาเขาคือน่ารักปกติเธอ นี่มันไม่ใช่ละครนะเธอมันเขาไม่ใช่เดินมาแบบ ฉันเนี่ยแหละอะไรมันก็ไม่ใช่คือเขาก็มาแบบปกติแล้วก็ยกมือไหว้กันทักทายกันปกติครับแต่ว่ายังไม่ได้คอมเมนต์ <laughs> ตูยังไม่ได้ ตูยังไม่ได้คอมเมนต์เพราะว่าเขาไม่ได้ถามความคิดเห็นเรานี่เขาก็แค่พามาแนะนำแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นยังไงน้องเขาไม่ได้ถามแบบนั้น ไม่กล้าไม่กล้าแซวไม่กล้าแซวเพราะว่าเขาดูมาแรงกันทั้งคู่หมายถึงว่าเขาเปิดตัวมาแรงแต่ว่าจริงๆพี่ๆเขารู้จักกันมานานแล้วนะครับเขาก็บอกตูมว่าเขารู้จักกันมานานแล้วแต่ว่าตูมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงไปเจอกันได้ยังไงรายละเอียดอะไรเงี้ยก็คือทุกคนเซอร์ไพรส์ตูมก็เซอร์ไพรส์พร้อมกับทุกคนเลยครับอันนี้
จริงๆในฐานะน้องคนหนึ่งเรามองว่าเวลาที่พี่เคมีความรักอะค่ะเขาจะเป็นคนแบบไหนอะคะ เขาเป็นคนที่ใส่ใจแฟนคนที่เอ็นดูแฟนติดแฟนเอออะไรอย่างเงี้ย
ติดแฟนหรือยังไงเออ
คือเราก็ไม่เคยได้กับพี่พีเคเนาะ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่ากับแฟนเขาเป็นยังไงแต่ว่าจากที่สัมผัสพี่พีเคเป็นคน ใจครับใช้คำว่าใจกับกับกับแฟนดีกว่าก็คือแบบดูแลเต็มที่เปย์อยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้ประมาณนี้มากกว่าครับเท่าที่สังเกตนะ
แล้วแล้วคนนี้เราเชียร์ไหมอ่ะ
อุ้ย ตูมก็เออเป็นกำลังใจให้ดีกว่าครับเป็นกำลังใจให้ดีกว่าครับ
คือถ้าพี่มีความสุขเราก็มีความสุข
เอ่อใครมีความสุขเราก็ยินดีดีกว่าครับผม โอ้ยเหงื่อตกเลยอ่ะเออกลัวพี่ๆเขาดูอยู่คือตูมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคือต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดพี่ๆเคดูอยู่นะครับคือตูมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับชีวิตคู่ของพี่เลยเพราะว่า คนเราอ่ะเตือนให้ตายห้ามยังไงถ้ามันจะไปมันจะเอาก็ปล่อยเขาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยตูมว่าอย่างพี่พีเคคนบางคนเขาเติบโตจากประสบการณ์แต่พี่พีเคอาจจะเติบโตจากความผิดพลาดก็ได้ก็ให้เขาเรียนรู้ไปแต่ว่าถ้าเกิด สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เขามีความสุขดีคนที่เขามีอยู่รอบตัวเป็นพลังบวกให้กับเขาให้เขาเดินหน้าต่อได้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและก็อยากจะให้กำลังใจในฐานะน้องและก็เพื่อนมนุษย์คนหนึ่งครับ
นอกเหนือจากหน้าไมค์ที่ได้คุยกันในในรายการกันอะไรเงี้ยหลังไมค์จริงๆแล้วพี่พีเคเขาได้พูดพูดอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆคุยกันหลังไมค์เยอะกว่าหน้าไมค์ที่พี่พี่สื่อเห็นนั้นมันคือแบบ เศษหนึ่งส่วนน้อยนิดของสิ่งที่เราคุยกันหลังบ้านนะครับเพราะว่าหลังบ้านเราต้องคุยกันเยอะอยู่แล้วอะครับ
แสดงว่าหลังบ้านนี่เข้มข้นมากเลยใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดเห็นดาด้าในสื่อแบบไหนในหลังบ้านคือบวกไปอีกเท่าหนึ่ง จริงๆพี่คือเวลาพี่ด้าเขาดุพี่พีเคหรือเขาสอนอะตูมเป็นคนปากจัดอยู่แล้วนะตูมฟังพี่ด้าตูมยังต้องแบบแม่ใจเย็นๆเจแววลงแล้วคือแบบเพราะว่าพี่ด้าเขาสามารถ recap ชีวิตพี่พีเคได้ตั้งแต่แบบเขาบอกเขากูเห็นมาแล้วกับแฟนทุกคนอะเขาสามารถพูดได้อย่างเงี้ยครับ
แล้วพีเคเวลาโดนดุมีปฏิกิริยาไงบ้างเขาดื้อหรือเขาแบบเขาชนหรือเขาเถียงว่ายังไงบ้างคะ
โหขอพูดตรงนี้ได้ไหมฮะ
อ่าได้เลย
พี่พีเคดื้อมากครับ มากครับไม่ค่อยฟังครับ
เขาก็จะมีเหตุเขามีเหตุผลของเขาเสมอเสมออย่างนี้เหรอคะ
คนดื้อมักจะมีเหตุผลของตัวเอง
เออ
ที่ไม่ได้เป็นเหตุผลที่สอดคล้องกับเหตุผลของเรา อยู่แล้วแล้วคือพอมันไม่ใช่เรื่องของเราเราไปสอนเขามากไปเตือนเขามากพอเขาดื้อเราก็ไม่กล้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มากกว่า
แล้วตั้งแต่เห็นมา
เขาจะเงียบๆหรือว่าเขาจะแบบ เข้ากับเลยคะ
เอ่อถ้าเกิดเป็นพี่ด้าสอนคนเดียวหรือว่าติคนเดียวเขาจะเถียงแต่ถ้าเกิดมีตูมด้วยเขาจะต้องเงียบแล้วเพราะมันคือการลุมแล้ว มันคือการรุมกันแล้วคือไม่ต้องห่วงนะครับทุกๆคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์เชิงบวกเชิงลบในโซเชียลอะเรานำมาแจ้งเรียนพี่พีเคหมดเพราะว่าเรารู้ว่าเขาไม่ได้อ่านเราก็จะอ่านว่าเฮ้ยพี่ตอนนี้ประชาชนมองแบบนี้อยู่นะทำไมพี่ไม่ลองแบบนี้แบบนี้แบบนี้ล่ะประมาณนี้มากกว่าครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เชิงบวกแหละ
ใช่ครับส่วนใหญ่เชิงบวกบวกแบบเข้ามาดิบวกเชิงบวกแบบเข้ามาเลย
คอมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกว่าแบบโหพี่เราแย่ขนาดนี้เลยเหรอ
เออมันมีเยอะนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของคาบเกี่ยวในเรื่องของการคบคนมากกว่าที่ตูมรู้สึก concern เพราะว่าเราก็ไม่เข้าใจแบบความคิดความอ่านของพี่เคทั้งหมดเนื่องจากเขาก็มาจากเมืองนอกเมืองนาด้วยแต่เราเองก็มาจากเมืองนอกเหมือนกันอย่างเงี้ยเราก็มองว่าโอเคคนเมืองนอกมันอาจจะห่ำห่ามหรือเปล่าแต่ว่าบ้านเรามันยังมีคำว่ามารยาททางสังคมมันยังมีคำว่าศิลปแบบวัฒนไม่ใช่วัฒนธรรมเรียกว่าศีลธรรมยังมีตรงนี้อยู่มันก็เลยอาจจะทำให้เขาแบบไม่ค่อย fit in กับกระแสในตอนนี้เท่าไหร่อะครับ
อยากคำเตือนหรือคำแนะนำที่เราแนะนำไปอะค่ะมีรู้สึกว่ามีสิ่งไหนที่พี่พีเคเขานำไปใช้จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเออเห็นเห็นผลจริงๆอะ
คือ อ่าคือพี่พีเคอะครับเคยถามตูมกลางรายการสดเลยว่าเฮ้ยมาตูมถามจริงเหอะตอนที่ยูโดนทัวร์ลงยูผ่านมาได้ยังไง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับตูมก็จะให้คำตอบที่จริงใจที่สุดเลยก็คือแบบพี่ถ้าเกิดเราทำอะไรผิดถ้าเกิดสังคมมันติเตือนเราอะแสดงว่าเราผิดแล้วนะถ้าเราทำอะไรผิดเราต้องอันดับแรกคืออย่าเพิ่งไปมองใครว่ามองฉันถูกบ้างได้ไหมหันมามองที่ตัวเราเองก่อนว่าเราสามารถปรับปรุงและปรับเปลี่ยนให้ตัวเราอ่ะดีขึ้นมาได้อีกนิดนึงอย่างไรบ้างตุ๊กก็จะบอกพี่พีเคว่าคอมเมนต์ติชมมันเป็นคอมเมนต์ที่ดีนะต่อให้เขาด่าเรานั่นแสดงว่าเขาต้องการเห็นเราพัฒนาเป็นคนดีสู่สังคมนะคือพยายามให้มองเป็นในมุมบวกไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่แต่ที่ว่าเขาจะมองแบบไหนครับแต่ส่วนตัวตูมมองว่า ทุกๆคอมเมนต์ติมันสามารถพัฒนาให้ตัวเราเติบโตไปในทางที่ดีได้ถ้าเราเปิดใจและไม่เป็นน้ำเต็มแก้ว
เรามีการแนะนำถึงการใช้โซเชียลของเขาไหมคะว่ามันต้องมีสติขนาดไหนกับการโพสต์ในแต่ละอย่างของเขาเอง
ถึงขั้นบอกว่าอย่าปักแมทอะ
ใช้คำนี้ได้เลยอะตูมแบบตูมกล้าพูดเลยพี่ตูมแบบปากเปียกปากแฉะมากกับไอ้แบบอย่าพึ่งโพสอย่าพึ่งรีบไม่ต้องบอกก็ได้ว่าบินไปไหนไม่ต้องไม่ต้องอัปเดตก็ได้เพราะว่าคนจับตามองคุณอยู่ทุกๆขณะจิตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าพี่พีเคเขาก็จะอยากใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ในแบบที่เขาเป็นชีวิตเขาเขาดีไซน์เองเพราะฉะนั้นแล้ว สุดท้ายมันก็ต้องแล้วแต่บาปแล้วแต่บุญเลยครับ
คิดว่าเขาเป็นคนชอบเคลียร์ไหมอะอยากให้คนแบบเข้าใจเขานะในสิ่งที่แบบบางทีคนอาจจะเข้าใจผิดอยู่
ไม่ครับไม่ใช่ในผู้ชายคนนี้จากที่ตุ้มสัมผัสได้พี่พีเคน่าจะเป็นบุคคลที่ไม่ได้แคร์คนที่ไม่รู้จักเขาเท่าไหร่เขาจะเอาเฉพาะคนที่เขารู้จักเท่านั้นประมาณนี้มากกว่าครับ
อืม